ครับกับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ ครับเมื่อนี้นะครับเซียนนาดีนะครับ สวัสดีพี่น้องเฮาวัน วันอาทิตย์นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับเมื่อนี้แอดจะมาลงแนวทางนะครับลาวพัฒนาชุดเต็มนะครับพี่น้อง เอฟ ซี มาอีกแล้วนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ฝนมาอีกแล้วนะครับ <coughs> ครับตั้งเข้ามาอีกแล้วนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับเมื่อนี้จะมาลงแนวทางนะครับลาวพัฒนาชุดเต็มนะครับให้พี่น้องเฮานะครับผลหวยลาว รอบวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับเนาะ <coughs> ครับรอบวันศุกร์ที่ผ่านมา ผลหวยลาวพัฒนาออกนะครับ โอ้ยเอาครับพี่น้องมือนี้เฮ็ดออกเด้อพี่น้องบ้านเสียนาดีเนาะครับ ครับผลหวยลาวนะครับออก ครับผลหวยลาวออกนะครับ ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ หก ห้า โอ้ยแขนเปียกนะครับพี่น้องสิ กระดาษเปียกแล้วเหงื่อออกนะครับ ครับเลขล่างออกเก้าศูนย์ครับพี่น้องสิ ครับเลขล่างออกเก้าศูนย์นะครับ ครับงวดวันศุกร์ที่ผ่านมาเนาะพี่น้องสิ ครับวันที่ วันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ เอามาต่องวดนะครับพี่น้องซี่ ต่องวดนะครับ ชุดเต็มเนาะพี่น้องซี่ เอาขออนุญาตเขียนทางนี้ก็เขียนเปียกนะครับเหงื่อออก กระดาษเปียกแล้วพี่น้องซี่ ครับต่องวดนะครับพี่น้องซี่ ฝนสิตกจะแท้เริ่มมือนี่เอาครับนะครับ เฮ็ดก็ออกเพราะเฮ็ดเสี้ยนอดีก็มาแต่เก็บเฮ็ดพี่น้องซี่ <laughs> ครับเฮ็ดฟางนะครับเฮ็ดเฟือง ครับปลูกไว้อยู่ข้าง กองเฟืองนะครับพี่น้องซี่ เพราะว่าหดน้ำไปตั้งแต่แรงเนาะครับเนาะบัดนี้ หดยามนี้มานะครับเฟืองมันเปื่อยนะครับก็เลยออกเฮ็ดนะครับเฮ็ดเฟืองออกไหลนะครับพี่น้องซี่ <coughs> ชุดเต็มนะครับ อุ้ยมือนี้เอาแห้งนะครับ เหงื่อไหล เปียกเบิดเลยนะครับ <coughs> บ่แดดนะครับแต่ว่าเอามือนี้ พี่น้องซี่เดี๋ยวหาผ้ามาเสร็จ เขียนกับเหงื่อออกนะครับพี่น้องที่มันกระดาษเปียก งวดประจำวัน จันทร์นะครับ วันจันทร์ที่เท่าไหร่ล่ะพี่น้องที่วันจันทร์ที่สิบห้าบ่ เอาแอดเบิ้งแป๊บหนึ่งนะครับ ครับมื้อนี้สิบสี่วันจันทร์สิบห้านะครับ สิบห้าทับเจ็ด ทับสองศูนย์สองสี่ ขอเวลาแป๊บหนึ่งครับพี่น้องเชี่ย เหงื่อออกนะครับ ป๊าดเอาเอาเอาบรรยากาศ ไม่แดด แต่ร้อนนะครับพี่น้องพี่ <coughs> ครับเลขวินก่อนเนาะพี่น้องซี่เลขวินนะครับ ห้ามีหกมีเก้ามีศูนย์มีหนึ่ง มีสองนะครับเลขวินเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ห้าหกเก้าศูนย์หนึ่งสองนะครับ ครับจับกูนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ห้า ศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองนะครับ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง หกศูนย์นะครับพี่น้องซี่ หก หนึ่งแล้วก็ หกสอง ยังมีอีกนะครับพี่น้องซี่ ยังมีอีกนะครับเนาะ <coughs> เก้าหกนะครับพี่น้องซี่ เก้าห้า ครับอยากให้พี่น้องเข้าเบิ้งไว้เราก็แคปหน้าจอไว้นำนะครับเพราะมันเป็นไปได้สูงที่สุดนะครับเนาะชุดเต็มนะครับ เก้าหกเก้าห้า หกห้า หกห้ากลับมาออกอีกได้เลยพี่น้องซี่นะครับ หกห้าห้าหกนะครับพี่น้องซี่ ห้าห้านะครับ ถ้ามาเบิ้ลนะครับพี่น้องซี่ก็มีหาหาเนาะครับเนาะเราก็ ศูนย์ศูนย์นะครับ ศูนย์หนึ่งนะครับพี่น้องซี่ อ่ะสินับตัวเลขให้เบิ้งนะครับพี่น้องซี่ เลขวินนะครับเนาะ ครับ ครับเสี้ยนอดีคัดออกมาจากชุดเลขวินเบิดทุกคู่นะครับ ก็มีตัวมาประกอบก็คือชุดเบิ้ลเนาะครับเนาะก็มีอยู่แค่ ห้าห้ากับศูนย์ศูนย์นะครับพี่น้องซี่สามารถเบิ้ลนะครับ ครับ เลขทั้งเบิดทั้งมวลนะครับหนึ่งคู่สองคู่สามคู่สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง ครับตัวเลขสิบสองคู่นะครับในสูตรนะครับเนาะแล้วก็เลขเบิ้ลถ้ามาเบิ้ลก็คือห้าห้ากับศูนย์ศูนย์นะครับ เอาชุดใหญ่เนาะครับเนาะสิบสองคู่ สิบสองคู่นะครับพี่น้องพี่ บ่นับเลขเบิ้ลนะครับพี่น้องซี่สูตรเลขเบิ้ลก็มาตั้งหากเนาะครับเนาะถ้ามาเบิ้ลก็มาได้ ครับห้าห้ากับศูนย์ศูนย์นะครับพี่น้องซี่ ครับทวนอีกรอบนึงนะครับ ต่องวดลาวพัฒนานะครับ งวดประจำวันที่ สิบห้า เดือนกรกฎาคม สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ครับลาวพัฒนาของท่านของเอ่อ ของแอดนะครับเนาะของเซียนนาดีนะครับ ชุดเต็มนะครับ เลขวิ่งก้อนนะครับเนาะ ห้าหกเก้าศูนย์หนึ่งสองนะครับเลขวิ่งล่อ อี พี สองนะครับอันนี้ อี พี หนึ่งนะครับพี่น้องชื่อ อี พี หนึ่งชุดใหญ่นะครับชุดเต็ม ครับพี่น้องซี่นะครับแคปหน้าจอครับแคปหน้าจอนะครับ เอาปตาไล่ดอกนะพี่น้องซี่เพราะว่าแอปเฮ็ดเป็นแถวไว้อยู่นะครับเนาะ เอาขีดเส้นใต้สีน้ำเงินไว้สีแดงบางที่อาจจะ ไล่ตาได้นะครับพี่น้องซี่ ครับก็บ่ถือว่าไล่หางนะครับพี่น้องซี่ ครับตามต่อนะครับ ชุด ชุดเน้นนะครับเนาะ ครับที่แอดลงให้พี่น้องเฮ้าชุดเต็มนะครับกับชุดเน้นก็เพราะว่า เซียนนาดีเน้นสองรอบแล้วนะครับเนาะบ่เข้านะครับสองรอบที่เน้นมา สองสามรอบแล้วนะครับมาเข้าแต่ชุดเต็มเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ก็เลยอยากลงให้พี่น้องเฮ้า ครับเอาไปเทียบเคียงหรือว่า มีตัวเลขมักชอบอยู่ในใจนะครับก็อยู่ในนี้เพราะว่ามีโอกาสออกได้แค่ในนี้เท่านั้นนะครับลาวพัฒนา งวดวันจันทร์เนาะครับเนาะ ครับเซียนนาดีบอกไว้เลยว่าให้มีเห็นแท้นะครับ ครับรอบนี้ก็ขอให้พี่น้องเฮ้านะครับแคปหน้าจอไว้แล้วก็เอาไปเทียบเคียงเบิ้งนะครับ ครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่อีกเนาะครับเนาะ อี พี สองนะครับจะ จับให้มันเหลือหน่อยก็เก่านะครับเซียนนาดีขอเวลา วิเคราะห์ตัวเลขแนวทางชุดนี้ให้ละเอียดสักก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อความ มั่นใจของเซียนนาดีแล้วก็ เพื่อความอยากให้พี่ให้น้องเฮาได้โชคได้ลาภได้โชคได้มันไปนำกันนะครับพี่น้องซี่ อ่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ